โอเคอัดแล้ว ในที่สุด ก็กลับมา ขายไม่ออกบอกผมจัดให้ ดูรูปสิ เนี่ย drop ตั้งแต่วันที่13แล้ว ขายไม่ออก เฮ้ยพวกมึงอยู่กันไหมเนี่ย
อยู่ค่ะ
อ๋อโอเค จะสุ่มแล้วนะ
จ้า
Daddy X ส่งเข้าประกวด ไปพอเขาเชื่อในมือเราก็เลยส่งมา
ย่อย
ย่อยผิดชิ้นนะ
ไปย่อย
ไปย่อยของแหละ
สำหรับ
บิชอป
อ๋อนี่ อันนี้ Daddy X ส่งมาเข้าประกวดอะ เขาเชื่อในมือเราก็เลยส่งมา
บอด
บอกไม่ได้บอกเลยเป็นปืนข้างหลัง
ขีด
ขีดเจ็ดมันมองไม่เห็น
ขัดดวงจริง
แม่งดู
ดูล
ดูลบไป
ไม่ถามคนใส่หนุ่นอะ เอเกมอะ เมื่อกี้คืออาวุธธนูบิชอปใช่ไหม ย่อยได้20,000 20,000เหรียญก็คือ4คลิก 4คลิกนี่ ที่เขา request มาก็คืออยากได้อันนี้ไม่ถามกูเลย <laughs> แต่ในบรรดาที่กูสุ่มมาไม่เคยได้
อย่าง
อย่างน้อยได้
ขาก็ยังดี
ยิ่งดี
กังขาอีกใบแต่มึงดูเปอร์เซ็นต์มันเหมือนกันเลย มึงเชื่อว่ากูกลัวมากเลยกูกลัวแบบว่ามันออกมาเป็นมังกรแต่มันไปออกนะ เฮดเงี้ยไอ้เหี้ย
อื่น
กลัวมากเลย ถ้าอันนี้ก็คือแบบ neutral ก็พูดถึงถ้าได้อันนี้ก็ค่อยคิดอีกทีนึงเผื่อได้ใช้ แต่อันนี้นี่ก็ได้ใช้ อันนี้ก็ได้ใช้ อันนี้ก็ได้ใช้กังขาสองใบนี่คือได้ใช้เลย กังขาสองใบคือได้ใช้เลยนะ มา มัวจะอย่ามัวทำเพลง
มอล
มอลอก
มอลอก
มอลอกก็มีแล้ว
ใช่ปะ
ใช่
เอ้ยมอลอกไม่ได้ใช้
มาหลอกไม่ได้ใช้ ใช่ใช่คีเม ไปอย่าลีลาเซิร์ฟก่อนเลยใบแรก แต่กูอยากกดเปิดแล้วก็ข้ามข้ามข้ามไปดูผลทีเดียวอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห
ไปเก็บไว้รวม
เก็บไว้รวมเก็บไว้รวมได้
ไอ้เวนเอ้ยกูปิดไม่ทัน ใช่ใช่
เป็นพีโบ
พีโบต้องวางอย่างเงี้ยเออเก็บไว้เอาไว้รวม
เอาไว้
ไอ้เหี้ยเอ้ยดูดิแม่งไม่ได้เปิดการ์ดนานจัดไอ้เหี้ยพลาดเลย ปิดไม่ทัน โอเค ย้ายแนวแบบอุบาทแล้วเลย เมื่อกี้ PO ออก PO นี่รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์นี่ต่ำสุดเลยนะ 60% นะจ๊ะ กดที่เผลอ
ถ้าได้อีกใบก็
ยังดี
ยังดีเอาไว้รวมได้
เอาไว้
โอเค PO อีกใบก็คือถือว่าได้รวม ไปแล้วนะ รอบที่สอง เฮ้ย เพื่อการ์ดทอง
มันทอง
มันทองอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ โอ้โหกลางคืน
กลางคื
กลางคืนเหรอ
ใช่ เห็นขอบรู้เลย
เอ
เออ
คืน
โอ้โห ฟาโล
อันดับ
ใช่ไหม
เนี่ย
ฟาโล เฮ้ยทำโอ้โห
มายา
เห็นคิวเขียวคิดว่าไทม์เจ้าเข้าไปเมื่อกี้ไทม์กี่เอมายา มายารู้สึกว่า26อีกนิดนึง ไล่ไปแล้ว ตั้งแต่60 26ต่อไปก็8%ไล่ขึ้นไปนะ มาแล้วนะ มันไม่มีอะไรแบบ big big ให้ลุ้นเลยวะฮึบโอ้โหการ์ดข้างหลังนี่รู้สึกเหมือนจะไม่มีอะไรดี เอ้ยเช้า
กลางวัน
เช้าปีก เฮ้ยรองเท้า รองเท้ามีแค่เสือกับมังกร แต่กูว่าออกเสือ
ไม่น่า
ไม่น่าใช่เสือเสือเสือ
เสือ
เสือ
เออทำไมไม่ดอกเจนี
ไอ้เหี้ย
ดีนะแล้วเรื่องดี
ดี
ดีนะ
ก็ดี
ดีนะแต่ไม่ได้ใช้
แต่ไม่
แต่ไม่ได้ใช้มีแล้ว โอ้ยคลิกสุดท้าย อันนี้คือไม่ได้ย่อยอย่างเดียวใช่ไหมโอ้โหอันนี้ย่อยได้
ไอพีโอเก็บไว้
พีโอ
พีโอเก็บไว้
อันนี้ย่อยได้ อันนี้ย่อยได้ อันนี้ก็เอาไปรวมได้ปะ
อันนี้เก็บไว้ดิ
รวม
รวมได้
งั้นก็ย่อยได้แค่อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็เอาเข้าการ์ดไปปะใส่แม่งเก็บไว้
นำเข้าไป
ก็เก็บไว้ตีขนาดใหญ่ได้
สะสม
สมอะ
อันนี้ก็ขนาดใหญ่ไม่ใช่เหรอปึ๊บไม่บวกอะไรเลย
กี่แต้ม
10
นี่ไงขาดอีก10แต้ม
เฮ้ยไม่
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ตีธาตุเอิร์ธต้องไปดูขนาดใหญ่ ตรงรูปร่างนะ
โอ้โห
ขา
ขาดเยอะเลย
22ขาด22เองก็สี่ใบอะการ์ดทองสี่ใบ
ใบ
ใบหนึ่งมันได้5 แต้มอะ
สุ่มการ์ดฟ้าเสริมดวงดีป่าวะ ก็จะมาขนาดนี้แล้ว พลิกสุดท้าย ขอแบบเบิ่มเบิ่ม
เป็นไงสถานการณ์
ลือ ถือ กดเลย อ้าวกดไม่ติด โอ้โหกลางคืน ไอ้เหี้ยฟาโล ไม่ฟาโลก็ออฟหลอด
เพิ่ง
กูเซียน <laughs> กูเซียน เอ้ยก็ได้ใส่อยู่นะขนาดใหญ่ใช่ปะ เออใช่ใส่การ์ดเถอะ
ยัดเข้าไป
เข้าไปได้อยู่
ขาดอีกไม่กี่
ขาด ไม่กี่แต้มเอง17
อันเนี้ยย่อยได้
เกิดแล้วมาปะ
อะไรนะ
เพิ่งจะเกิด
เดินไปครับ
เนี่ยมา
เนี่ยมา
1,800ย่อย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  ไม่ใส่ได้ไหมมีแล้ว
เจอเจอ
ย่อยอันนี้ย่อยได้ทีละพันเองวะไม่พอ3,000ใช่ปะวะ
เล่นเล็กสัตว์เลี้ยงด้วย
3,000ขาดอีก1,100
ที่สัตว์เลี้ยงด้วยค่า
เฮ้ยแต่อันเนี้ยมันมีสามมันมีสองใบนะมึงอันเนี้ยมีสามใบแล้วนะ
เล็กขอบัฟ
เล็กขอบัฟเลย
ได้ค่ะ
เนี่ยมาเจอริงพีโบมีสามใบแล้ว
ก็รวม
ก็รวมได้
เก็บ
เก็บเหรียญไอ้นั่นไว้นะเหรียญการ์ดอะ
ไอ้พันกว่า
พันกว่าเหรียญ
2,000
2,000เหรียญ
ย่อยอันนี้ไม่ได้เหรอวะ โอเคจบแล้วไม่มีอะไรเลย เยี่ยมเกิน แม่ง มังกรอยู่ไหนวะ